ทุกคน ตอนนี้ Khunnoocandy ได้เนื้อเพลงมาแล้ว ดูสิว่าซิงเกิลแรกของแคนดี้จะชื่อเพลงอะไร บ้าหมา ทำไมชื่อเพลงนี้ ชื่อเพลงไม่ให้เกียรติ Khunnoocandy อย่างแรง เขามีเนื้อเพลงมาให้ด้วย เดี๋ยวจะให้ทุกคนคอมเมนต์นะว่าเสียงแคนดี้พอที่จะเป็นนักร้องได้หรือเปล่า <coughs> อีบ้าหมา ไม่อนุญาตให้พี่มาขัดขัดใจกัน เพราะหนูไม่ชอบให้ใครมาสั่ง no อีบ้าหมา ขอให้มะกีตกใส่หอก มะกีตกใส่หอก มะกอกตกใส่หิน อะไรเนื้อเพลงอะไร เอาอะไรมาให้แคนดี้ร้องเนี่ย ขอให้มะกีตกใส่หอก หอกตุย พี่ระวังระวังหลีจะชนฮด หลีชนฮด รถชนหิน โอ๊ย มันมีคำว่าอะไรเนี่ย คำว่าหงว่าหินนี่พูดไม่ได้หรอก คำว่าหิน บ้าหมา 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 ขอโทษ หนู say it now บ้าหมา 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 I gotta check it out เป็นยังไงคะ เดี๋ยวแคนดี้จะต้องไปอัดพรุ่งนี้แล้วอ่ะ แต่ว่าให้ทุกคนคอมเมนต์ก่อนนะว่าเสียงของแคนดี้เป็นยังไงบ้าง รอดูได้เลยนะคะ ฝากติดตาม Khunnoocandy ด้วยนะคะ